นี่ก็จะเป็นร้านไอศกรีมนะคะทุกคนร้านอิตาลี อิตาลีก็คือไอศกรีมที่อร่อยที่สุดในโลก อันนี้เขาว่ามานะคะ แม่เพ็ญก็ได้ชิมแล้วอร่อยจริงๆนิดเดียวอ่ะแพงแพง ความจริงอ่ะเคยเอ่อเคยกิน ไอศกรีมกับลูกสาวที่เมืองไทยแล้วค่ะอร่อยอย่างนี้เลยแต่ว่ามันแพงลูกหนึ่งรู้สึกว่า ลูกเดียวอ่ะนะจ่ายไปร้อยกว่า <laughs> จำได้อยู่เอ่อลูกสาวก็บอกว่ามันไม่มีที่อื่นเลยนะเขาบอกว่าอ่าไอศกรีมเนี้ย คนทั่วโลกรู้จักเขาว่าอย่างนั้นก็คงจะอิตาลีนี่แหละค่ะ คุณลุงก็พูดเหมือนกันบอกว่าอิตาลี อ่ามีไอศกรีมที่อร่อยที่สุดในโลก พูดเหมือนกันกับ ลูกสาวแม่เพ็ญเลย เดี๋ยวตอนนี้ก็กำลังจะกลับไปหาคุณลุงค่ะ คุณลุงนั่งรอ แกไม่อยากจะมาในผู้คนเยอะๆแกนั่งรออยู่ที่ ร้านอาหาร ร้านขนมปังที่เรานั่งทานกันเมื่อกี้เนี่ยค่ะ กำลังจะไปหาคุณลุงแล้วค่ะ ไปค่ะไปค่ะ เยอะมากตื่นเต้น ตื่นเต้นมากเลยนะ มากๆด้วย
ขึ้นมาคุณลุงเลยค่ะ คุณลุงแกนั่งอยู่ชั้นห้าค่ะ แกก็นั่งกินถั่วกินของว่าง จิบไวน์ รอแม่เพ็ญให้แม่เพ็ญขึ้นมา ตรงนี้เพลงดังมาก
จะขึ้นมาด้านบนที่ร้านกาแฟ คาเฟ่หรือว่าร้านกาแฟ ขึ้นมาสูงๆก็ได้ถ่ายภาพมาฝากทุกคนค่ะ ภาพจากมุมสูงนะคะคน เนี่ยตรงนี้ ก็จะเป็นอยู่อย่างเงี้ยทั้งวัน ทั้งวันแล้วก็อ่าก็ไม่ทั้งคืนนะคะทุกคน
กำลังมาที่พักค่ะ นัดแท็กซี่เอาไว้ให้มาจอด เขามาจอดรอก่อนที่เราจะมาถึงหน้าโรงแรม ตอนนี้คุณลุงกำลังจะขึ้นไปเอากระเป๋า แม่เพ็ญก็เอากระเป๋าเล็กใส่แท็กซี่เอาไว้แล้วค่ะ แท็กซี่จอดอยู่ข้างนอก เขามา ก่อนเวลา มาถึงก่อนเราอีกเนาะ เราก็เดินหลงหน้าหลงหลังกันนะ ซอยมันเยอะ ซอยเล็กๆ ซอยเล็กๆ ซอกเล็กๆ เยอะมากเลย แต่ว่ามันก็ถึงกันหมด มันก็ยังไงอะ อาจจะเดินหลงบ้าง หลงนิดหน่อย แต่ว่าตรงเวลาเป๊ะเลยค่ะ มาตรงเวลาเป๊ะเลย ยังกะหัว เออ มีเวลาในตัวเนาะ พวกเรา ร้อนมากเลย เหงื่อออกได้อยู่ แม่เพ็ญก็เสียงเหมือนกันนะ พูดไปแล้ว เอากระเป๋าเล็กที่เราไปซื้อของมา ที่เราสะพายค่ะ เอาไว้ในรถละ เดี๋ยวตัวเองก็เดินกะว่าจะมาช่วยคุณลุง แต่ทีนี้แกจะขึ้นข้างบน ชั้นสามไปเอากระเป๋า เพราะว่ากระเป๋าใหญ่สองใบ แล้วก็กระเป๋าเล็กสองใบ มันเยอะสำหรับแกคนเดียว ก็กะว่าจะมา รอแก เดี๋ยวไปนั่งรอที่แท็กซี่ดีกว่ามั้ง แกเอาไปได้อยู่หรอก แกเป็นผู้ชาย
Hvilken side vil du sitte på?
Samme.
Det var til storby, vet du.
Ja.
Det var altså svær by der det ikke bodde så mange mennesker.
นั่งแท็กซี่จากนี้ไปก็ประมาณเกือบครึ่งชั่วโมง ตีไปซะก็ครึ่งชั่วโมงค่ะ จะไปที่สนามบินของอิตาลีค่ะ
Over mest besøkte byer i verden.
ถึงแล้วค่ะแท็กซี่กำลังจะหาที่จอดเพื่อจะเข้าไปในประตูเทอร์มินอลนะคะเข้ามาในสนามบินแล้วค่ะกำลังรอคิวเขายังไม่เปิดช่องนะคะยังไม่เริ่มเรารอคิวอยู่แล้วส่งกระเป๋าเข้าไปแล้วเรียบร้อยเราก็มีแค่กระเป๋าสะพายแล้วก็กระเป๋าส่วนตัวเราก็จะเดินไปที่เช็คอินค่ะกระเป๋าเช็คอินแล้วทีนี้ก็เช็คอินคนค่ะเราจะไปที่ gate แต่ว่าเราก็จะไปนั่งทานอาหารหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างอ้าวคุณลุงหายไปไหนละ <laughs> คุณลุงคุณลุงบอกว่าเข้ามาข้างในแล้วคอแห้งจะไปหาที่นั่งดื่มแล้วก็ทานอาหาร <laughs> แกก็ทานแล้วนะเราก็ทานทั้งวันแหละทานทั้งวันอิ่มทั้งวันกินทั้งวัน <laughs> เราได้มาเตะวันแล้วมันก็เลทค่ะเครื่องบินเลทก็เลยนั่งนานแต่เขาบอกว่าให้มาก่อนเวลานะดีแล้วเราก็มานั่งพักนานเลยค่ะตอนนี้เราก็ได้ลุกขึ้นกำลังจะเดินไปที่เกตเพราะว่าเรามานั่งตอนที่เกตยังไม่ขึ้นตอนนี้เกิดเกิด <laughs> ตอนนี้เกตขึ้นแล้ว <laughs> เดินทางกันจังเดินทางทุกวันที่นี่ airport อิตาลีตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปยังกรุงออสโลนอร์เวย์ค่ะ ขึ้นเครื่องบินต่อเดียวนะคะ ตอนที่มาอิตาลีสองต่อ แต่ขากลับต่อเดียว จาก อิตาลี airport นะคะ ก็จะไปลงที่กรุงออสโลเลยค่ะ ต่อเดียวยาวๆไปเลย ตอนนี้เราก็ยังกำลังขยับขยายแล้วค่ะ เครื่องลงที่แผ่นดินนอร์เวย์เรียบร้อยแล้วค่ะ คนกำลังรอ ที่จะลงอะค่ะ ถึงแล้วค่ะ ถึง airport เข้าด้านในแล้วค่ะ